วันนี้ก็เป็นการจัดช่อหน้าเดียวนะคะช่อยาวหน้าเดียวนะคะเราเริ่มด้วยการพันใบหมากนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะพันพลาเทปไว้นะคะ จากนั้นใบที่หนึ่งนะคะวางแล้วก็ใบที่สองประกบในลักษณะนี้นะคะ บีบตรงนี้นิดนึงนะคะให้ตรงนี้พองๆแล้วก็ใบที่สาม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะได้สามก้านแบบนี้นะพอเราได้สามก้านแล้วสามใบแล้วนะคะก็จะใส่ด้วยดอกกุหลาบหนึ่งดอกตรงกลาง นะคะของนี้ นะคะ กุหลาบหนึ่งดอกนะคะแล้วก็นำใบหลิวนะคะหรือกิ่งหลิวมาใส่นะคะมาแซมการใส่ใบตรงนี้เพื่อช่วยให้ตัวใบดันตัวดอกหน้าดอกของดอกกุหลาบเนี่ยเด้งขึ้นมานะคะในลักษณะนี้ แล้วเราก็มัดหรือพันปลาเทปไปก่อนใน step แรกนะคะ อ่าลำดับต่อมาก็นำกุหลาบมาใส่สองดอกนะคะด้านข้างข้างซ้ายหนึ่งดอก ด้านขวาหนึ่งดอกนะคะอ่าลักษณะแบบนี้ นะ แล้วเราก็ใส่ใบหลิวเพิ่มนะคะ แล้วก็ใช้เชือกนะคะมัดไว้คร่าวๆก่อนก็ได้นะคะ ค่ะพอตรงนี้เนี่ยเออเรามัดประเทศนิดเดียวนะคะแค่ล็อกแรกนะคะเราก็ใช้เชือกมัดไว้คร่าวๆไม่ต้องมัดแน่นนะคะเพื่อเวลาที่เราจะเติมดอกไม้จะได้เติมง่ายๆนะคะ มัดไว้ประมาณนี้นะคะ พอให้อยู่ เพื่อให้ดอกไม้มันล้างอยู่แบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ นะคะนะ แล้วเราก็เติม กิ่งหลิวอีกนิดนึงด้านนี้นะคะเพื่อให้หลิวใบฟูขึ้นมาเพื่อช่วยล้างตัวดอกที่เราจะใส่เพิ่มลงไปนะคะ เติมกิ่งหลิวเข้าไปสองช่อด้านซ้ายด้านขวานะคะแล้วก็เติมดอกกุหลาบตรงกลาง นะคะ เติมดอกกุหลาบตรงกลางหนึ่งดอก นะ ด้านซ้ายหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้หนึ่งดอก นะคะ จากนั้นเราก็เติมใบนะคะใบทางหมากหมากคู่หมากเมีย นะคะ ด้านด้านละหนึ่งใบนะคะ เติมทางหมากเสร็จแล้วก็เติมกิ่งหลิวนะคะ นะคะ เมื่อกี้เราเติมกิ่งหลิวด้านหน้าแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็ต้องเติมด้านข้างนะคะ เติมด้านข้างด้วยทั้งสองข้างนะ แล้วก็เติมดอกกุหลาบด้านนอก นะคะหนึ่งดอก แล้วก็ด้านนี้ หนึ่งดอกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็มีอีกดอกนึงสามารถเติมด้านในตรงนี้ได้นะคะ หนึ่งดอก หมุนหน้าดอกไม้ออกมานะคะหมุนหน้าดอกไม้ออกมา เสร็จแล้วเราก็เติมด้วยกิ่งหลิวนะคะแค่ใส่ โดยรอบนะ นะคะ แล้วเราก็เติมกุหลาบมาตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็เติมกิ่งหลิวเพิ่มขึ้นมานะคะเพื่อให้ลักษณะช่อมันฟูฟูขึ้นมานะคะจากนั้นก็จะเหลือกุหลาบอีกด้านหน้าอีกนิดหน่อยแล้วก็จะพอแล้วนะคะตอนนี้ที่เรายังไม่มัดแน่นเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ขยับหรือว่าจับจังหวะของดอกได้นะคะอ่าต่อมาก็กุหลาบเป็นหนึ่งดอกตรงนี้นะคะ อ่าด้านด้านนอกหนึ่งดอกนะคะ ดอกกุหลาบอย่าให้อย่าปักลงต่ำมากนะคะถ้าต่ำลงไปเนี่ยที่ดอกมันจมมันจะมองไม่เห็นนะคะอ่าด้านนี้หนึ่งดอก นะ นะคะเราก็เติมกุหลาบอีกสี่ดอกตรงนี้นะคะ นะแล้วก็เติมกิ่งหลิวนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมัดไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะคะแล้วก็จะมัดไว้ก่อนส่วนนึง เมื่อเราจัดดอกได้ระดับเรียบร้อยแล้วนะคะมัดเชือกนะคะให้แน่นแล้วนะคะลำดับต่อมาเราก็จะใส่ใส่ใบหมากคู่หมากเมียนะคะรอบนอกนะคะด้านนี้ใบใหญ่นะคะใบยาวด้านด้านขวาแล้วก็มาด้านซ้ายใบยาวนะคะ ต่อมาก็ใส่ใบที่มันสั้นลงนิดนึงนะคะ เวลาใส่พยายามใส่สลับสองข้างให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ตรงนี้สามใบตรงนี้ด้านหน้านะคะจากนั้นก็จะวางสว่าง นะคะวางสว่างตรงนี้ นะคะ ด้าน ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็ ตอนสุดท้ายเราก็จะมัดด้วยเชือกนะคะ อ่า นะคะอ่าเอาละมัดให้เรียบร้อยมัดให้แน่นนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือการเติมด้วยดอกแคสเปียนะคะไล่เติมจากส่วนด้านหลังของดอกก่อนจากส่วนที่สูงๆก่อนนะคะก็จะเติมลงไป นะ นะคะแล้วก็เติมทุกช่อง ทีนี้เราก็เติมดอกแคสเปียโดยรอบช่อนะคะลักษณะจะเห็นว่าเวลาที่เราเติมมาเติมตามโครงสร้างของรูปทรงของดอกกุหลาบที่เราปักไว้นะคะที่เราเข้าช่อไว้นะคะขั้นตอนต่อมาก็คือการเติมใบสังนะคะเพื่อให้ตัวช่อเรามีน้ำหนักมากขึ้นนะคะเติมด้านหลังหนึ่งใบนะคะด้านข้างซ้ายตรงนี้หนึ่งใบนะคะ ด้านข้าง ด้านนี้หนึ่งใบนะ นะคะ แล้วก็มาเติมด้านหน้า ตรงนี้นะคะหนึ่งใบ แล้วก็ด้านนี้ หนึ่งใบนะคะ เหลือใบสุดท้ายนะคะก็จะเติมตรงกลาง หนึ่งใบนะคะอ่ะ นะคะ เออเราก็จะไล่ขนาดไซส์ของใบนะคะใบเล็กๆจะอยู่ส่วนหน้านะคะแต่ใบที่มีขนาดใหญ่ก็จะอยู่ด้านหลังๆนะคะจากนั้นจึงมัดเอ่อด้วยเชือกอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะนะคะเราก็มัดเชือกนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดเชือกนี้ออกนะคะเรียบร้อยนะคะ ส่วนปลายด้านล่างตัวก้านก็เหลือไว้ประมาณหนึ่งคืบส่วนเกินตรงนี้นะคะเราตัดก้านออกให้เท่ากันนะคะ อ่ะ นะคะส่วนอ่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนด้านในนะคะเราอาจจะเติมด้วยใบสังใบเล็กๆนะคะนะคะเพื่อให้ได้สีที่สวยงามขึ้น นะคะแทรกลงไป นะคะเราก็เติมใบสังเล็กๆไปด้านบนตรงนี้ด้านละหนึ่งใบแล้วก็ด้านนี้หนึ่งใบนะคะเพื่อเพิ่ม texture หรือเพิ่มความสว่างด้วยสีเขียวอ่อนๆนะคะขั้นตอนต่อมาก็คือการจะห่อด้วยสำลีนะคะมีการสำลีมาเราก็นำสำลีมาห่อนะคะพันตัวก้านนะคะส่วนที่สำคัญคือด้านโคนด้านนี้นะคะให้ได้สำลีเยอะๆนะคะพัน แล้วก็ หนีบเข้าไปนะคะเมื่อได้แล้วนะคะก็เอาไปชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำให้ชุ่มนะ เมื่อชุบแล้วเราก็บีบน้ำออกสักเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ มันไม่ไหลเยิ้มนะ นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือพันด้วยกระดาษฟอยล์นะคะวางตัวช่อลงไปก่อนนะคะแล้วก็พับด้านนี้ขึ้นมานะคะหนีบลงไปอย่างนี้นะคะพับด้านซ้ายลงมาก่อนนะคะแล้วก็พันตรงนี้ปิด ยาวแล้วก็บีบให้แน่นค่ะ นะคะอันนี้คือพันก้านตัวช่อให้เรียบร้อยนะคะ นะคะ การห่อช่อนะคะเราเริ่มด้วยกระดาษแผ่นแรกนะคะเราพับเป็นสามส่วนนะคะเป็นนะคะลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะที่เอ่อที่กระดาษนะคะวางแล้ววางในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็นำตัวช่อมาวาง นะคะวางแบบนี้นะแล้วก็จับทบขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะในลักษณะนี้ นะคะ ให้เห็นตัวกระดาษชัดเจนนะ นะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้เชือกมัดให้แน่นนะคะใช้เชือกมัดให้แน่น นะคะเอากระดาษสานะคะแผ่นที่แผ่นที่แรกนะคะแล้วก็วางตามยาวแบบนี้นะคะแล้วก็แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะหนึ่งส่วนสองส่วนส่วนที่สามนะคะ แล้วก็ส่วนที่สี่ ค่ะลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วก็ วางกระดาษเอาป้ายเฉียงลักษณะแบบนี้นะคะ นำช่อมาวางเข้า นะคะ แล้วก็จับพุ่มขึ้นมา อ่าดึงกระดาษขึ้นมานะคะมันก็จะเป็นกระดาษสองแล้วก็สองสองชิ้นอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เชือกมัดนะทุกกระดาษทุกแผ่นที่เราเข้าไปนั้นนะต้องใช้เชือกมัดทุกครั้งนะคะกระดาษสาชิ้นที่สองนะคะพับเหมือนกันนะคะแบ่งเป็นสี่ส่วนเหมือนกันนะคะ นะคะแล้วก็พับใกล้มา ปัดไปอีกข้างอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะได้ตรงฝั่งฝั่งหนึ่งนะคะ จับแล้วก็บีบขึ้นมาดึงกระดาษขึ้นเล็กน้อยอ่า แล้วก็ใช้เชือกมัดเช่นเดียวกันเวลาที่มัดเชือกนั้นให้พยายามมัดอยู่จุดเดียวกันอยู่จุดเดิมนะคะอย่ามัดไปลามไปข้างล่างนะกระดาษมันจะไม่อยู่กับที่นะคะ แก้วแผ่นที่สองนะคะเอามาวางในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราก็จับสีที่นิดนะคะเพื่อที่เราจะนำมาปิดข้างหน้านะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาวางด้านหน้าตรงนี้ วางด้านหน้าช่อนะคะให้ตัวกระดาษดันไปด้านหลังนะคะดึงไปข้างหลัง นะแล้วก็ตามให้แน่นๆขึ้นไปนะคะ นะคะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะแล้วเราก็ใช้เชือกมัดให้แน่นค่ะ กระดาษแก้วแผ่นที่สามนะคะวางในลักษณะแบบนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมแบบทางหมูแบบนี้นะคะแล้วก็นำช่อดอกไม้มาวางนะคะ ถ้าวางไปแล้วจับตรงด้านนี้ด้านข้างซ้ายนะคะ เปิดมาลักษณะแบบนี้นะคะจับค่อยๆจับลวดนะข้างข้างขวาก็กลับมาดึงหน้ากระดาษให้เท่ากันนะคะแล้วก็ค่อยๆจับลวด นะ ด้านช่อข้างล่างก็ดึงให้สวยงาม นะคะด้าน นะ นะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ดึงให้สวยงาม นะคะ แล้วก็เราก็ใช้เชือกมัดค่ะ นะคะลงทางส่วนด้านสุดนะคะแล้วก็ส่วนด้านบนตรงนี้จากนั้นก็ใช้ริบบิ้นนะคะหาริบบิ้นที่มันมีเสร็จเรียบร้อยนิดนึงนะคะมามัดนะคะเพราะว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะผูกโบนะคะริบบิ้นสีขาวนะคะพับทบครึ่งนะคะให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะจากนั้นกางออกนะคะ พอกางออกเสร็จแล้วเอาโบเอาริบบิ้นทางด้านขวามือพับมาทางไขว้มาทางซ้ายหาที่จุดกึ่งกลางนะคะประมาณสี่นิ้วนะคะจับเส้นด้านซ้ายพาดกลับไปทางด้านขวามือสองข้างให้เท่ากันนะคะประมาณสี่นิ้วเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ ชิ้นที่สองบวกหูที่สองนะคะจับไขว้ย้อนกลับไปทางซ้ายนะคะ ชิ้นที่โบหูข้างนี้ข้างซ้ายมือย้อนกลับไปนะคะย้อนกลับไป หลังจากนั้น จับเส้นด้านขวามือด้านนี้นะคะย้อนกลับมาข้างบนย้อนกลับมาข้างบน นะคะอันนี้ก็ย้อนกลับมาข้างบนนะคะ ในลักษณะนี้นะคะด้านสีนูสีเงาก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ขยับโบหูโบให้ดีนะคะแล้วก็ พับ ขี่ไปขี่มาในลักษณะแบบนี้ นะคะ สำหรับคนที่ยังเพิ่งหัดทำใหม่ๆนะคะก็อาจจะใช้ได้นะคะมัดตรงกลางไว้ก่อนเพื่อที่เราจะทำโบชิ้นที่สองได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ด้ายสีขาวพานมัดไว้ก่อน นะคะใช้ด้ายมัดให้แน่นนะคะแล้วก็ตัดด้ายออก อืมนะคะอันนี้คือชิ้นแรกนะคะใครมีบอลชิ้นเดียวก็ใช้สามารถใช้ชิ้นเดียวก็ได้นะคะแต่ถ้ามีสองสีก็ใช้สองสีนะคะอีกสีหนึ่งอาจจะมีลายจุดเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะหรือเรียบๆก็ได้ให้ใช้สีต่างกันแบ่งครึ่งเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็พับวางลงมาในลักษณะเดียวกัน นะคะนี่ ย้อนกลับไปย้อนกลับไปนะคะ นะคะพลิกกลับนะคะแล้วก็เอาตัวนี้มาวางบน สีขาวนะคะวางตรงกลาง จากนั้นก็ใช้ตะลวดตะกั่วนะคะจับให้ได้จุดกึ่งกลางให้ได้กึ่งกลาง แบ่งครึ่งสองข้างให้เท่ากันเนาะ นะคะแล้วก็เอาลวดตะกั่ววางคาบลงไป พันไป ดึงไปไว้ข้างหลังนะคะ ดึงตรงๆไม่ต้องไม่ต้องพันกลับมานะคะดึงตรงๆแล้วก็บิดเลยค่ะ บิดให้แน่นนะคะ แค่นี้ ริบบิ้นก็อยู่แล้วนะคะ นะคะ จากนั้นก็นำมาผูกติดกับตัวช่อ นำโบมาผูกในตัวช่อนะคะส่วนลวดตะกั่วเราก็ใช้ไม้พันเป็นเกลียวนะคะเอาไว้ตรงนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เนาะ นะคะส่วนด้านล่าง ของ ริบบิ้นหรือโบเราหางโบแล้วก็แต่งสักนิดนึงนะคะให้เรียบร้อย นะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ นะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่อหน้าเดียว จะมองเห็นแค่ด้านเดียวนะคะ